ครับ ผมโกโก้ chainatsound จากจังหวัดชัยนาทครับ เราเป็นร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ 100% เราไม่ใช่ร้านติดฟิล์ม เราไม่ใช่ร้านแต่งรถ เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญในด้านเครื่องเสียงรถยนต์เราจะมีมากกว่า ครับ วันนี้จะมา สอน การ จูนเสียง ในรถ Benz Cls 53 EP ที่ 1 สอนไปแล้วนะครับ การรื้อ ถอดประกอบแผงประตูเพื่อเปลี่ยนลำโพง EP 2 สอนเรื่องการวางระบบ การเดินสาย จาก ระบบของเดิม เข้า DSP และเข้าลำโพง มาชมนะครับ การเดินสายนะครับ ท่านที่ไม่เคยเดินสายรถเบนซ์ก็อาจจะตื่นเต้นแล้วก็กลัว EP ที่เราสอนไปนะครับเลื้อออกมา เดินสายง่ายมากเลยครับ พอเราถอดปลั๊กประตูออกมาแล้วนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ ที่ปลั๊ก2รูพอดีเลยครับ สำหรับเข้าสายลำโพง โอ้ง่ายครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ผมประกอบเรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นตอนการวัดวิเคราะห์และจูนเสียง ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ สังเกตว่าผมใช้คอมพิวเตอร์ถึง3ตัวเลยนะครับ นี่ครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องที่ 1 วัดวิเคราะห์ความถี่เสียง เครื่องที่2นั่นครับ วัดความเร็วเสียง หลายท่านนะครับคงคุ้นเคย แต่ระบบเก่าๆเดิมๆ ที่ ใช้หูอย่างเดียว ขั้นตอนต่อมาก็มี True RTA แต่ณปัจจุบันนะครับ เรื่องของความเร็วเสียง จากดอกลำโพงถึงหูคนนั่งฟัง มีความสำคัญมากครับ ลำโพงในรถ ไม่เหมือนลำโพงในบ้าน ลำโพงในบ้านนี่ก็วางตำแหน่งซ้ายขวาในห้อง เสียงเครื่องเสียงก็ฟังอยู่ตรงกลาง แต่ในรถนะครับ เรานั่งตำแหน่งคนขับ ลำโพงแต่ละดอก มาถึงหูคนฟังไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเครื่องวัดความเร็วเสียง จึงมีผลมากครับ เครื่องที่3นะครับเป็นโปรแกรมการจูนเสียง นั่นก็คือเราต้องวัด วิเคราะห์ข้อมูลมาก่อน ให้รู้ว่าลำโพงแต่ละดอกทำงานความถี่กี่เฮิรตซ์ ถึงกี่เฮิรตซ์ ทำงานถูกต้องไหม ทำงาน ซ้ำซ้อนกันไหม พอเราวัดเสร็จ ผมยกตัวอย่างนะครับก็เหมือนเราไปตรวจ ร่างกายโรงพยาบาล เข้าเครื่อง CT สแกน เครื่อง CT สแกนเครื่องวัดวิเคราะห์วัดความดันวัดอุณหภูมิ วัดการเต้นของหัวใจไม่ใช่เครื่องรักษานะครับ แต่วัด เพื่อให้รู้ว่า มีความปกติ หรือผิดปกติตรงไหน ขั้นตอนสุดท้ายหมอก็ต้องเอาข้อมูลทุกอย่างมารวม เราเริ่มต้นในการ รักษา เครื่องเสียงยนต์ก็เช่นเดียวกันครับ พอผมวัดวิเคราะห์ได้ทุกอย่างแล้วนะครับความถี่เสียง ความดังความเร็วเสียง ก็ถึงขั้นตอนการจูนเสียง นะครับ คราวนี้นะครับ ติดตั้ง เครื่องเสียงแบบ เบสิก มาจากที่อื่นแล้ว ก็คือสายลำโพงวิ่งเข้าประตู1เส้น แล้วก็ต่อลำโพงเสียงกลางกับเสียงแหลมเข้าด้วยกัน channel เดียวกัน ครับแต่วันนี้นะครับ ผมมา เปลี่ยนระบบเป็นขั้น advance มากขึ้น โดยการเดินสายลำโพงเพิ่ม นะครับ ลำโพงเสียงแหลมผมใช้ channel DSP 1 และ 2 คือดอกลำโพงซ้ายและขวาเสียงแหลมนะครับ channel 3 4 ผมเข้าเสียงกลาง ประตูซ้ายและประตูขวาเพราะฉะนั้นเวลาจูนเสียงเนี่ยครับ เสียงกลาง กับเสียงแหลมที่อยู่ในนี้ครับ แต่แยกกันอย่างอิสระ พอแยกอิสระนะครับผมสามารถจะ จูน crossover 1 crossover 2 gain level 3 อัตรา slope 4 ความเร็วเสียง 5 equalizer จูนทุกฟังก์ชัน แยกแต่ละดอกไปเลย อยากฝากถึง เซียน เครื่องเสียงรถยนต์นะครับที่ใช้รถเบนซ์รุ่นนี้ ถ้าอยากติดตั้ง และจูนเสียงขั้น advance เชิญปรึกษาผมได้นะครับ ติดตั้งที่อื่นมาแล้ว ผมยินดีรับจูนเสียง ผมยินดีรับแก้ไขด้วยความเต็มใจ หวังว่าจะได้พบกัน ที่ chainatsound จังหวัดชัยนาทนะครับสวัสดีครับ